สบายดีจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า ทักทายสบายดีพี่น้อง ยามสวยจ้าพี่น้องจ้า พากันเข้าป่าอีกแล้ว ฝนตกก็บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้อง พิเศษแน่มื้อนี้ นักฮ้องเพิ่นก็มานำพี่น้อง เอ้ยปะนี้ น้องฟ้าใสพุ่น แล้วก็สาวจิ๋วบ้านนาพี่น้อง มีสาวจิ๋วบ้านนานำ
เอาใส่ถุงเสื้อไผ่นะลูก
มีหีดสิบอยู่
ใส่เถื่อมีหีดสิบบ่
มี
เออ ฉีดโลด
ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าไผสิได้ไผสิหมานบ่นี่ ไผจะรอดไผจะยัง ไปลุ้นนำกันพี่น้องจ้า สาวจิ๋วบ้านนาก็มานำพี่น้อง มื้อนี้ได้หยังมากิน หมาหลักไปไอ้บ้านาง เออ เออ กะเจ้าล่างไปแถวนั้นแหละ โทรศัพท์ก็อยู่นี่แหละ อะ ไปพี่น้อง น้องฟ้าใส
สบายดีจ้าพี่น้อง
นี่ค่ะ เอาตัวนี้ก็ได้ ไป โอ้ย ฝนกะตก พอฝนพี่น้อง ฝนกะตกริน เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ้า ยั่วๆ อยู่ เห็ดกะเฒ่าคือคนละ ปาดโธ่ มื้อนี้คือหลายคนแท้ แต่จักดอก โอ้ ตาย ตาย
น้องไผ่เงิน
สวัสดีจ้า ไป ลุยค่ะ ผู้ละดอก มาพี่ผ้าเฮานะ จักคือว่าคนก็หลายอยู่ ไปลุ้นกันพี่น้อง ถ้าไปลุ้นกันจ้า มาพี่เฮามาทางพี่ ไปดาวบ่มานำมื้อนี้ แต่เก่าหม่องนี้มันเคยออก ส่องก่อน เฮ้อ ไปถ้าเห็น เออ เขาเจ้าก็มาก่อนเฮา พี่น้องเจอแล้ว อึ๊บ นี่ สวยมาก จิ้มเลย อันนี้เห็ดหน้างัวเลยพี่น้อง นี่ ถืกขี้ดิน ฝนตกห้ำมัน เละออกลอกอยู่ มีดอกเดียวคักแท้ หากได้ช้ำในเฮ็ดนะ ถ้าไปลุ้นกันต่อไปพี่น้องจ๊ะ จักพากันไปทางไหนไปล่ะ จักสิไปทางเด้อนี่ <laughs> อยู่ใส่เบิดละบาดนี่ หอมหยัง หอมคือเห็ดปวกนี่พี่น้องเอ้ย นี่เขาเขี่ยนะจนหมุนเบิดแถวนี้ เลาะไปหาก่อน เลาะไปหาหมู่ก่อนพี่น้องเอ้ย พูน เป็นอะไรมีอยู่บ่ ไปหาทางหน้าไอ้กุ้งผู้ลงไปผู้ ว้าไปทางพุ่น เทิงน้ำเป็นขี้หินพุ่นหม่องไผ่บ่ใหม่พุ่น มันไผ่ใหม่
ไผ่ใหม่มันสิมีเพียงไงนะ
ไปไป จังหน่อยก็เมื่อย
คิ้วก่อนสิค่ำบ่ซื่อๆ ได้
นั่นแหละ จังหน่อยก็เมื่อย
เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ในกระต่ามีแต่ข้าวกับน้ำ นี่ ได้อย่างละสองดอก ตาหน่ายคักพี่น้องเอ้ย
เบิ่งดู เออ
สิเฒ่าค่ากระต่า
เห็ดปวกดอกหนึ่ง
หากระได้หกดอก
มีหยังอันนี้นะ
กระทัด
เพิ่นได้เห็ดบ่ เพิ่นจะบ่มา ຜູ້ໄປທາງຜູ້ມັນຍັງມີ ພໍໄດ້ເກັບ.
ໄປທາງຜູ້ເຮີ້ຍ ບໍ່ມັນຫຼາຍພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ຢູ່ໃສເດ້?
ມັນໄດ້ຫຼາຍໆ ຜູ້ບັດ.
ໂອ້ຍ ໃສເຫັດນະ ຢູ່ໃສ? ນີ້ ແລ້ວດອກໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂອ້ຍ ນີ້ ສວຍມາກ. ດຽວຕາກໍຈະເອົາດອກໜຶ່ງ. ເຫັນແຕ່ຮອຍເຂົາເອົາເຕັມຢູ່. ໄດ້ແກງຢູ່ດອກ ເລາະໄປ. ນີ້ເຈີອີກແລ້ວດອກໜຶ່ງ. ຈັກເພິ່ນໄປທາງໃດແຫຼະກັບລູກເພິ່ນ ໄປກັບລູກເພິ່ນລະ. ມັນບໍ່ແດດນະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປ ໄປ ໄປ. ນີ້ມາເຈີດອກນີ້ ດອກດຽວເພີເວີຢູ່ຜູ້ດຽວຄັກແທ້. ງາມເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຄັນຝົນບໍ່ຕົກນະກະຊິງາມຢູ່ ເຫັດກະໄດ້ ຮອຍເດືອກະດີ. ໄດ້ຊ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ <laughs> ບໍ່ຢາກຫົວເດ້. ດອກນະພີ່ນ້ອງ ປີນພູປີນຜາເດ້ເຮົາ. ນີ້ດອກນີ້ ບໍ່ມີໝູ່ມີກອງເລີຍ. ໂອ້ຍ ໝູກໍຈົນເນົ່າ.
แนมหาซอยกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แนมช่วยกัน แนมช่วยกัน เห็ดหยังอันนั้น นี่ นี่ เจอแล้ว โอ้ย บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่นี่ จนโอ้ละเนาะ ผู้ใดก็บ่เห็น สองดอก ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่จ้า เห็ดก็ได้ โอ้ย แต่แซ่บมันอึด จักไปทางใดเบิดละ หมู่กองสองชั้นก็ได้ ทันทีว่ากินข้าวแหละ แต่ยามใดกินข้าวจนโตเบิด เพิ่นพากันกินข้าวพี่น้อง ให้เฮาเลาะถ่า จะมี
ซั่นก็เห็นแหละ
ก็ไปเห็นเห็ดแล้ว
คือมีแมงวัน น้ำใสๆ
ใครก็ไม่เห็นเนาะ
เหลืองเออเฮ้อ นั่งลงเถื่อเห็น
ผู้ใดก็บ่เห็น เหลืองเออเฮ้ออยู่
ขี้อยู่ ขี้อยู่
ขี้อยู่ ขี้อยู่ จะมาเด้อ ขี้อยู่
เดี๋ยวนี้มันก็ไคอยู่ ພໍເກັບແຕ່ເຫັດອັນນີ້ແຫຼະ ເອົາດີເດ້.
ต้องเสียนะ เฮ้ย มีหอยเดื่อด้วย มีหอยเดื่อนำ ตัวนี้แหละเจ้ากินอันเห็ดนะพี่น้อง นี่ละ ตัวนี้ละ มีถุงยาง
ຖົງຢາງນະມາ ອັນນີ້ດືໆນີ້ ເອົານີ້ດືໆນີ້.
ไป ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า บาดนี้แตกสวดๆ เมือแหละทั้งผู้ กลับจ้ากลับพี่น้องจ้า กลับกลับ เบิ่งดูหนู เอาเห็ดมาเบิ่งดู เอา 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 เอา
แห้งวน
แห้งเถา นี่เด้พี่น้อง พอได้แกงจ้า อุ้ย เรียบร้อย <laughs> ดอกหัก ดอกหัก เอาไป เอาไป ดอกหักแล้ว ไป
ไป ไป ไป ไป
ไป ไปเมือ ฝนกะตก พอฝนพี่น้องเอ้ย
เราไม่กลัวฝน เราชอบฝน
เห็ดไข่หรือเห็ดดิน เห็ดหยังอันนี้ เอาแน่ เห็ดหยังนี่
เฮาอยากมาหาอยู่เห็ดไข่
พวกนี้กินไข่ง่าย คือหยังนี่ ไปทางใดเด้ นี่ออกเลย ออก
จะว่าเฮาอยากย่างมา
ขวดนี้
เฮาเคยเอาพี่น้อง บักหลาย
ไป ไป เลาะหาเบิ่ง มันมักออกแถวนี้ มาพี่น้อง สาวไผ่กะสิเมือก่อนพี่น้องจ้า ย่างมากะหมานอยู่พี่น้อง เห็ดไข่งาม หอมๆ พี่น้อง
เห็ดไข่
ข้างทาง
บ่ได้กิน
ทรมานละกำ ไปไป เมือ เมือ เอาละจ้ะพี่น้อง วุ่นวันวุ่นวันเมือแล้วปุ๊บ
เอาเด้
เอาละจ้ะพี่น้องจ้า สาวไผ่สิได้จบคลิปไปเพียงนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหล้าเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย